จิตวิทยาขั้นสูง เงียบเท่ากับ ชนะ เคยสังเกตไหม คนที่เสียงดังที่สุดในห้องมักไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด คนที่พูดน้อยกลับดูน่าเกรงขาม และคนที่ไม่แสดงความรู้สึกมักเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างอยู่ในมือ นี่ไม่ใช่แค่ความเงียบธรรมดาแต่มันคือจิตวิทยาขั้นสูง มันคือพลังที่ซ่อนอยู่ในความนิ่งเงียบ มันคือเกมของคนที่เข้าใจโลกและรู้จักใจคน ในบทความนี้เราจะพาคุณดิ่งลึกไปในโลกของความเงียบ ไม่ใช่เงียบแบบหนีปัญหา แต่คือเงียบแบบรู้ทัน เงียบแบบมีกลยุทธ์ เงียบแบบคนที่เลือกจะชนะโดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำ หนึ่ง เงียบเพราะเข้าใจเกมชีวิต ในโลกที่ทุกคนอยากเป็นที่ยอมรับ คนส่วนใหญ่มักพูดเยอะเพื่อให้คนรัก แสดงออกมากเพื่อให้คนเข้าใจ แต่คนที่เข้าใจเกมชีวิตอย่างแท้จริงกลับเงียบ เพราะเขารู้ว่า สิ่งที่พูดออกไปควบคุมไม่ได้อีกต่อไป แต่สิ่งที่เงียบไว้ยังเป็นอาวุธอยู่ในใจ เงียบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกที่จะไม่เสียพลังงานโดยไม่จำเป็น คนที่เข้าใจเกมของโลกนี้จะไม่เล่นตามอารมณ์ เขาจะไม่รีบตอบโต้ ไม่อธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ เพราะเขารู้ว่าคนที่อยากเข้าใจเราไม่ต้องอธิบาย และคนที่ไม่เคยตั้งใจจะเข้าใจเราอธิบายไปก็ไร้ประโยชน์ สอง เงียบเพื่อฟังและสังเกต ในห้องที่คนพูดเยอะที่สุดมักไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ แต่คนที่เงียบจะได้ยินทุกอย่าง การฟังคืออำนาจที่คนส่วนใหญ่ประเมินต่ำไป จิตวิทยาของคนที่เงียบเขาใช้ตา ฟังน้ำเสียง เขาใช้ใจ อ่านเจตนา เขาใช้ สมอง วิเคราะห์ทุกคำพูด เขาไม่ได้แค่ฟังสิ่งที่คนพูด แต่ฟังสิ่งที่คนไม่พูด นั่นคือจุดที่เกมเริ่มพลิก เมื่อคุณฟังมากกว่าพูด คุณจะได้ข้อมูลมากพอ และข้อมูลคืออำนาจ อำนาจที่คนพูดเก่งมักไม่มี สาม เงียบเพื่อรักษาอำนาจในตัวเอง บางคนเสียพลังชีวิตไปมากแค่เพราะอยากอธิบาย บางคนหมดเรี่ยวแรงเพราะพยายามให้คนเห็นค่า แต่คนที่เข้าใจจิตวิทยาขั้นสูงเขาเงียบ เงียบเพื่อให้พลังอยู่ในตัว เงียบเพื่อเก็บแรงไว้ใช้ตอนจำเป็น เงียบเพราะรู้ว่าความนิ่งของเราคือจุดแข็งที่เขาเดาไม่ออก ความลึกลับคือเสน่ห์ที่ไม่ต้องแต่งเติม เมื่อคุณพูดน้อย คนจะอยากรู้จักคุณมากขึ้น เมื่อคุณไม่บอกทุกอย่าง คนจะอยากใกล้ชิดคุณมากขึ้น และเมื่อคุณไม่ตอบโต้ คนจะเกรงใจคุณมากขึ้น สี่ เงียบ เพื่อไม่เล่นตามเกมของคนอื่น บนโลกนี้จะมีคนอยู่สอง แบบ แบบที่อยากชนะด้วยการเข้าใจตัวเอง กับแบบที่อยากชนะด้วยการทำให้คนอื่นแพ้ คนแบบที่สองมักใช้คำพูดโจมตี ชอบทำให้คุณโกรธชอบกระตุ้นให้คุณเสียอารมณ์ เพราะเขาชนะทุกครั้งที่คุณหลุด แต่จงจำไว้ ถ้าคุณโต้กลับทุกคำพูดคุณกำลังเล่นตามเกมเขา จิตวิทยาขั้นสูงคือการไม่เล่น คือการนิ่งไม่ตอบโต้ และปล่อยให้คำพูดของเขาเงียบหายไปกับลม เมื่อคุณไม่ตอบโต้คนที่โจมตีคุณจะค่อยๆเสื่อมอำนาจ เพราะเขาต้องการคุณเป็นเป้าหมาย แต่คุณไม่ให้ความร่วมมือ เขาจะเริ่มสับสนและหมดพลัง ห้า เงียบคือเครื่องมือของคนที่มีวินัย การจะเงียบได้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้วินัยในใจอย่างมาก วินัยที่จะไม่ต้องเอาชนะด้วยคำพูด วินัยที่จะยอมให้คนเข้าใจผิดชั่วคราว วินัยที่จะปล่อยผ่านความรู้สึกอยากตอบโต้อย่างรุนแรง นี่คือจุดที่ความเงียบแยกคนธรรมดากับคนมีพลัง เพราะมันไม่ใช่ความเงียบที่เกิดจากความกลัว แต่คือความเงียบที่เกิดจากการควบคุมตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ หก เงียบเพื่อให้โลกพูดถึงคุณแทน จงทำสิ่งที่ดีแล้วปล่อยให้ผลลัพธ์พูดแทนคุณ จงสร้างตัวเองอย่างเงียบๆแล้วปล่อยให้คนสงสัยว่าคุณทำได้ยังไง ยิ่งคุณเงียบเสียงของผลงานคุณจะยิ่งดัง คนเก่งไม่พูดว่าตัวเองเก่ง คนมั่นคงไม่ต้องบอกว่าตัวเองมั่นคง และคนที่มีเสน่ห์จริงๆ มักพูดน้อยกว่าที่คนคาดหวัง พวกเขาไม่พูดเพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่พวกเขาเลือกจะไม่พูด เพราะพวกเขารู้ว่าการนิ่งคือภาษาที่ทรงพลังที่สุดในโลกใบนี้ เจ็ด เงียบคืออำนาจสุดท้ายของคนมีภูมิ ในโลกที่วุ่นวายมีแต่คนอยากแสดงออก แต่จิตวิทยาขั้นสูงคือการไม่แสดงออก ทั้งหมด เพราะคุณไม่ต้องการความเข้าใจจากคนทั้งโลก คุณต้องการแค่ เข้าใจตัวเองให้ได้มากที่สุด เมื่อคุณเข้าใจตัวเองมากพอ โลกจะไม่มีพลังมากพอที่จะทำลายคุณได้อีก สรุปเงียบไม่เท่ากับอ่อนแอ แต่เงียบเท่ากับเข้าใจโลก จงเลือกที่จะเงียบเมื่อคำพูดไม่ได้เปลี่ยนอะไร จงเลือกที่จะนิ่งเมื่อการโต้ตอบทำให้คุณเสียศักดิ์ศรี และจงเลือกที่จะไม่อธิบายเมื่อคนฟังไม่ได้ตั้งใจจะเข้าใจ นี่คือศิลปะ นี่คือจิตวิทยาขั้นสูง และนี่คือเหตุผลที่เงียบเท่ากับชนะ